ดิดิเย่ ดร็อกบา เก่งเพราะมูรินโญ่ปั้นจริงหรอ หลายคนชอบบอกว่าดร็อกบาคือผลงานจากมือมูรินโญ่เพราะเขาก้าวสู่ระดับโลกตอนอยู่เชลซี แต่นั่นคือภาพลวง ก่อนย้ายมาอังกฤษดร็อกบาอายุ 26 แล้ว และยิงถล่มไปกว่า 30 ประตูให้มาร์เซย จนเป็นกองหน้าที่ทีมใหญ่ทั้งยุโรปหมายตา สิ่งที่มูรินโญ่ทำคือดึงศักยภาพนั้นออกมาเต็มที่ เปลี่ยนเขาเป็นกองหน้าที่ไม่ได้มีดีแค่ยิง แต่แบกเกม เล่นเพื่อทีม และเป็นผู้นำในห้องแต่งตัว จากกองหน้าดาวเด่น กลายเป็นตำนานที่คู่แข่งเกรงกลัว ดังนั้นดร็อกบาไม่ได้ดังเพราะมู แต่เป็นการเจอกันถูกเวลา คนหนึ่งคือกองหน้าที่พร้อมจะระเบิด อีกคนคือโค้ชที่กล้าให้เวทีใหญ่ นี่แหละ Football Illusions เพราะความจริงที่งดงาม มักถูกมองข้ามเสมอ แชร์คลิปนี้แล้วติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวในโลกฟุตบอล